ครับบาดนี้หลังจาก รองพื้นไปแล้วนะครับ ก็จะได้มา ลงสีเงานะครับ อันนี้เป็นสีรองพื้นก่อนนะครับ ต่อไปเราก็พ่นร่อง พ่นสีเงานะครับ จะได้สวยงามนะครับ สีรองพื้นเนี่ยเป็นกันสนิมนะครับ เป็นกันสนิมให้สีหนาไปก่อนนะครับ พ่นให้ทั่วๆนะครับสองข้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา มาลงสีสีเงานะครับ ครับ สีเงาใส่ทั่วๆเลยครับ สีพ่นทางใดก่อนก็ได้พี่น้องสีพ่นทางล้อทางขวา ข้างก่อนก็ได้นะครับ เขย่าสีให้ ให้ทั่วๆนะครับ เอาสิ แต่กระป๋องหนึ่งก็พอครับ สี่แปด ไม่ได้พ่นหลายนะครับดังละป๋องครับรองพื้นป๋องแล้วก็ได้สีสเปรย์เงานี่อีกป๋องนะครับ ส่วนที่สำคัญบอน บอนเฮาบ่อยากให้ถูกสีเฮาเฮาก็ ปิดไว้นะครับจั่งซี้ปิดไว้ก่อน ปิดกระดาษหนังไก่ปิดไว้นะครับ ส่วนหม้อน้ำเราจะพ่นสีดำนะครับ พอสีเสร็จแล้วก็สีดำมาใส่นะครับ พ่นให้ได้ทั่วนะครับ ส่วนรังผึ้งเราก็จะใช้สีดำนะครับ พ่นไม่ต้องเร่งพี่น้องพ่นไปเรื่อยๆนะครับ กระด้างกระดาวไปก่อนรอบแรก นะครับ เดี๋ยวพอมันกำเราก็มาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ พอสียังหมาดๆเราก็มาซ้ำอีกทีหนึ่ง มันให้สวยงามนะครับ แล้วก็เราก็จะได้มาประกอบกระโปรงถังนะครับ บางที่ ก็ขายตามสภาพเนาะครับพอมีตามสภาพเราก็บ่ต้องพ่นสีนะครับ ก็ เอาแบบสีเดิมๆเลยครับสำหรับผู้มักสีเดิมนะก็บ่ต้องพ่นสีนะครับอันนี้เราจะทำให้สวยงามนะครับ เขย่ากระป๋องให้มันเข้าๆกันดีๆก่อนนะครับ ครับ ทั่วๆเลยนะครับ ครับออกมาสวยเงางามครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับพ่นสีครับ